สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ข้าวในนานะครับ ข้าวในนา หลังจากที่คราวที่แล้วได้พามาชม น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม แต่ว่าน้ำลดเร็วมากนะครับเพราะเอา เอาลงสระเอาลงเอาน้ำลงสระ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เอาน้ำลงสระไปก็ ก็ทำให้ อ่า ข้าวในนานะครับ ทำให้ข้าวในนามันก็ อ่า ได้ ได้เจริญงอกงามแต่ว่า มันจะมีช่องห่างๆบางส่วน นะครับช่องห่างๆบางส่วน แต่ว่า ช่องห่างๆบางส่วนเนี่ย ช่องห่างๆบางส่วนเนี่ย อ่าก็ดูแล้ว มันก็พอที่จะเป็นช่องห่างเวลาข้าวโตแล้วนะครับเวลาข้าวโตแล้ว ข้าวมันก็จะ เจริญงอกงามแตกกอออกนะครับแตกแตกกอออก อ่าสัก กอละ ห้าต้นหกต้นหรือ อ่าหนึ่งต้นแตกออกมาเป็น สิบต้นประเภทนั้นนะครับเมื่อมันมันแตกมันแตกกอมันแตกหน่อออก มันก็จะทำให้ อ่า มันเจริญเติบโตนะครับมันเจริญเติบโตแต่ว่า อ่าใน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 ธรรมชาติเราก็ถือว่าสวย นะครับ ข้าวที่แตกข้าวที่ โตขึ้นมานะครับหลังจากน้ำท่วมน้ำลดลงไปแล้วนะครับน้ำลดลงไปแล้วนี่นะครับจะเห็นน้ำ จะเห็นน้ำอยู่เมื่อน้ำลดลงไปแล้วเนี่ย ข้าวมันก็แตก ข้าวมันก็แตกอีก มันก็แตกขึ้นมานะครับ ปีนี้ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยแต่ว่าทางด้านโน้นที่ใต้ ร่มไม้ทางด้านโน้น ทางด้านโน้นนะครับทางด้านโน้น ทางด้านโน้นอาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่า ร่มที่มันได้ ได้ได้ ได้ร่มนั้นน่ะ ต้นไม้มันได้ร่มนั้นน่ะมันก็จะไม่ค่อยงอกงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยงอกงามเท่าไหร่ แต่ว่า ข้าวที่มันเข้าอยู่ในร่มเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะงอกงามเท่าไหร่เราก็จะดูกันไปปีนี้ถ้าฝนตกระดับนี้ นะครับ ถ้าฝนตกระดับนี้เรื่อยๆไป เรื่อยๆไป ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ตก ไม่หรือไม่หยุดชั่วคราวหยุดชั่วคราวหรือพอ อ่าพอ พอฝน ตกมาได้พักพอน้ำได้น้ำได้เต็มที่แล้ว ฝนหยุดไปเลย นะครับพอฝนหยุดไปเลยเขาเรียกว่า อ่าพอฝนหยุดไปเลยปุ๊บเนี่ย ข้าวมันก็จะคอยน้ำคอยน้ำตอนนี้แหละข้าวจะไม่ค่อยจะไม่โตแต่ตอนเนี้ยกำลังโต นะครับข้าวกำลังโต นะครับข้าวกำลังโตเลยทีเดียว อ่า สุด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 ของ อ่าข้าวที่สวยงามนะครับสุดๆของข้าวที่สวยงามอ่า คุณตาก็จะพาไปดูอีกสักหน่อย นะครับพาไปดูอีกสักหน่อย ว่ามันสวยงามจริงไหมทางด้านนี้อ่าทางด้านนี้น้ำท่วมมาก นะครับน้ำท่วมมาก ท่วมชนิด อ่าคุณตาก็คิดว่า มันคงจะไม่ค่อยได้มันคงจะไม่ค่อยได้แต่ปรากฏว่า แต่ปรากฏว่าพอน้ำลงปุ๊บ ข้าวก็ทะลึ่งตัวขึ้นมา ทะลึ่งตัวขึ้นมาแต่ก็ยัง พอมี มีมีมีที่ มันเน่าไปบ้างนะครับมันเน่าไปบ้าง นะครับมันเน่าไปบ้าง แต่ถ้าขืนแต่ถ้าขืนอ่าดูนะครับดูนะครับเห็นไหมว่า มันจะเป็นริ้วๆนะครับ มันจะเป็นริ้วๆที่มัน แตกไม่ทันนะครับแตกไม่ทัน แต่ว่าในช่วงนี้ คุณตาก็ดูว่ามันสวยนะมันสวย อ่าก็กล่าวว่า อ่าจะมาดูอีกทีหนึ่งหลัง หลังข้าวโตสักเดือนหนึ่งนะครับโตสักเดือนหนึ่งอ่านะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็ คราวที่แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เราถ่ายผ่านต้นนี้แหละ นะครับถ่ายถ่ายผ่านต้นนี้แหละ มันก็สวยดีนะครับ มันก็สวยดี นะครับมันก็สวยดี นะครับต้นข้าวมันก็งอกงามดี นะครับ อ่า เห็นไหมครับเนี่ยจะโตอ่าข้าวจะโตสวยงามนะครับข้าวจะโตสวยงามสวยงามมากทีเดียว นะครับสวยงามมากทีเดียว นะครับ ก็กล่าวว่าถ้าฝนตก อ่าตลอดนะครับไม่ทิ้งช่วงนาน เท่ามันไม่ทิ้งช่วงนานเมื่อไม่ทิ้งช่วงนานเนี่ย อ่าข้าวมันก็จะ โตแล้วก็จะโตสม่ำเสมอนะครับโตสม่ำเสมอ อ่า ตอนนี้พวกหญ้าต่างๆพวกหญ้าที่ขึ้นแซมเช่นหญ้า จีนแดงนะครับหญ้าจีนแดงหรืออ่าหรือ อ่าบ้านเราเรียกว่า หญ้าอะไรนะ อ่าหญ้าอะไรนะ อืมคุณตาก็เรียกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวนึกออกจะบอกนะครับนึกออกจะบอก นะครับดูทางด้านนี้บ้าง นะครับทางด้านนี้ โอ้สวยงามนะครับสวยงามเอ๊ปีนี้น่าจะได้ข้าวดี นะครับน่าจะได้ข้าวดี แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับมีส่วนหนึ่ง ที่อ่า ดูดูแล้ว อาจจะเป็นเพลี้ยหรือเป็นอะไรแต่เรายังดูก่อน ยังดูก่อนนะครับยังดูก่อนว่า มันจะเป็นเพลี้ยไหมเป็นหนอนกอไหมแต่ไม่น่าจะเป็นนะครับเพราะว่า อ่าทุกทีเราไม่เคยเห็น หนอนกอเกิดขึ้นที่นี่ นะครับหนอนกอเกิดขึ้นที่นี่ นะครับ ก็ก็ดูไปนะครับสวยงาม แต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่ไม่งอกเต็มที่นะครับยังไม่งอกเต็มที่มันยังมีน้ำท่วมอยู่ นะครับไอ้น้ำท่วมเนี่ย ไอ้ตรงที่มันท่วมมันก็ท่วมที่มันไม่ท่วม มันก็ไม่ท่วมนะครับ มันก็ไม่ท่วม อ่า คุณตาก็จะคอยดู นะครับจะคอยดู อ่า จะคอยดูว่า อ่าเขาเขามี อ่าอะไรที่จะ ปกป้องคุ้มครองเขาได้ นะครับปกป้องคุ้มครองเขาได้คือหมายความว่า อ่า พอน้ำลดลง น้ำลดลง ลดลงไปได้หน่อยหนึ่งลดลงไปได้สักพักหนึ่ง อ่าพอดินเริ่มจะแห้ง ก็ขอให้ฝนตกลงมาอีกพอฝนตกลงมาอีกมันก็ได้ผลนะครับวันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ